แม้ว่าการขุดสระในสวนหรือยกร่องเพื่อเก็บน้ำไว้ใช้ในการเกษตรนั้นมีมานานแล้วแต่ทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริเกิดขึ้นจากการทรงคำนวณอย่างละเอียดถึงปริมาณการใช้น้ำของพืชอัตราการระเหยของน้ำให้สัมพันธ์กับระบบการเติมน้ำจากอ่างขนาดกลางและอ่างขนาดใหญ่ทรงกำหนดหลักเกณฑ์เฉลี่ยว่าจะต้องมีน้ำใช้ในการเพาะปลูกระหว่างฤดูแล้ง1000ลูกบาทเมตรต่อไร่ สำหรับพื้นที่พาะปลูกเกษตรทฤษฎีใหม่10ไร่จึงต้องสำรองน้ำไว้ถึง1 0,000ลูกบาทเมตรจึงจะเพียงพอเมื่อขุดสระบนพื้นที่3ไร่ลึก4เมตรน้ำที่เก็บไว้ในสระยังระเหยอีกเฉลี่ยวันละ1เซนติเมตรในปีหนึ่งถ้าฝนไม่ตก300วันระดับน้ำในสระจะลดลงถึง3เมตรทำอย่างไรจึงจะป้องกันการระเหยให้ได้มากที่สุดขุดน้ำมาหนึ่งสระควรจะลึกเท่าไหร่คำนวณมาพราะท่านคำนวณเอง ระเหยวาละกี่กี่มิลลมพัดมาทําให้เร่งการเหยเท่าไร่พราะท่านสั่งให้ปลูกต้นไม้รอบสระเพื่อป้องกันการระเหยของน้าไม่ให้มันรวดเร็วให้จากแดดก็ลงมาพยายามพรางรอบสระให้ใสวัชพืชน้ําให้ใส่ต้นกระเช้ต้นอะไรป้องกันการระเหยของน้ําให้น้านี่มีประโยชน์มากที่สุดรากฐานของแนวพระราชดำริเรื่องทฤษฎีใหม่จึงเป็นงานพัฒนาที่มาจากการทรงคำนวณทางคณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ที่ซับซ้อนแต่ทรงแปลเป็นหลักปฏิบัติง่ายๆสำหรับเกษตรกรผมก็ฟังจากในายหลวงว่าสิบสี่ลายเนี่ยเริ่มทำแปลงพิธีใหม่ได้แล้วผมก็ผม,มาดูทอทัดดูอะไรเป็นประจำเพราะว่าผมรู้ว่าจะต้องแบ่ง 30, 30, 30สามสิผมก็เริ่มเริ่มให้ทีเขาเลยคือว่าให้เข้ามาทดลองให้ทำให้เข้ามาลงทุนผมจะคนปฏิบัติแปลงทดลองเกษตรทฤษฎีใหม่ บนพื้นที่ทดลอง15ไร่นี้เมื่อปลูกข้าวไป5ไร่ทำสวนทำไร่5ไร่และขุดสระน้ำไปอีก3ไร่ก็ยังมีพื้นที่เหลืออีก2ไร่สำหรับสร้างที่อยู่อาศัยถนนทางเดินและกิจกรรมเสริมอื่นๆสามารถนำมาใช้เลี้ยงสัตว์เพื่อเป็นอาหารหรือเป็นแรงงานและเพื่อให้สามารถใช้ประโยชน์ได้สูงสุดตามหลักการทฤษฎีใหม่สัตว์ที่เลี้ยง ควรเป็นชนิดที่กินผลผลิตจากพื้นที่เพาะปลูกจะได้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นขณะเดียวกันมูลสัตว์สามารถแปลสภาพเป็นปุ๋ยบำรุงดินสำหรับพื้นที่เพาะปลูกต่อไปหรือแม้แต่เป็นอาหารให้แก่สัตว์น้ำในบ่อส่วนตัวที่ขุดขึ้นก็ได้ชาวบ้านเขาอาจจะลดต้นทุนการผลิตได้โดยการใช้ปลวกมาเลี้ยงใช้หอยเชอรี่ที่เป็นศัตรูข้าวมาเลี้ยงพอสามเดือนปลามันโตเต็มที่นะอีกสมนติบ่อน้มี600ตัวเนี่ย สเดือนมันัวเต็มพี่นะสามเรัดยเอาใส่ช่องฟิตเลยช่องฟิตของชาวบ้านก็คือหปลาล่าตามแนวรั้วหรือพื้นที่เล็กๆก็สามารถใช้ปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อเป็นอาหารในครัวเรือนส่วนมากเกษตรกรมันจะใจร้อนนะทาก่อนผมก็คนหนึ่งเลยเคยจิตใจเล่าร้อนอยากได้อะไรก็อยากได้นะครับแต่มาคิดๆดูแล้วก็ถ้าเราใจเย็นๆนน่มันจะดี เพราะว่าการปลูกต้นไม้การทําอะไรนี่เหมือนก,นกันกับเลี้ยงเด็กเลยครับทฤษฎีใหม่เกิดขึ้นจากพระราชดำร,ริที่ทรงแนะนำวิธีปฏิบัติแก่เกษตรกรซึ่งมีฐานะยากจนและมีที่ทำกินน้อยในการจัดการกับสิ่งที่ตัวเองมีให้สามารถพออยู่พอกินไม่ต้องเสี่ยงกับความอดอยากได้ก่อนเป็นอันดับแรกและสิ่งที่จะสร้างหลักประกันดังกล่าวได้คือการปลูกข้าวไว้กิน โดยมีน้ำสำรองจากน้ำฝนสองปัจจัยหลักนี้เองที่ทฤษฎีใหม่ต่างจากเกษตรผสมผสานทั่วไปถ้าพูดเรื่องเงินแสนเงินล้านมันก็หายากหน่อยถ้าเงินพันเงินหมื่นนี่มันก็ได้ตลอดน่ะแหละครับทำเทศรษฐกิจพอเพียงแบบว่าไม่อดอยู่อดกินครับ แม้ว่าหลักการของงานเกษตรทฤษฎีใหม่ดูเหมือนเป็นแนวคิดง่ายๆคือสร้างความพออยู่พอกินที่เหลือขายแต่เมื่อมองให้ลึกซึ้งแล้วทฤษฎีใหม่เป็นทั้งสายเพื่อปากท้องและงานศิลปะบนพื้นที่ดินประสบการณ์และความชำนาญจะทำให้เกษตรกรเรียนรู้ที่จะคิดออกแบบวิธีการใช้ที่ดินเหล่านั้นได้อย่างหลากหลาย นายเคียนสีแสนเคยเป็นหนึ่งในผู้ทำไร่เลื่อนลอยแต่เมื่อเกิดกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ในโครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำห้วยบางสายตอนบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริจึงสมัครใจเข้าร่วมโครงการด้วยความเชื่อว่าจะสามารถยุติการร่อนเร่ของตัวเองซึ่งทางเลือกของเขาครั้งนี้ส่งผลดีแก่พื้นที่ป่าธรรมชาติไปในตัวพระนธรรมบดีเปรมบอกว่าถ้าชาวนาทำทำนาไม่ได้ผลเนี่ยนะ คนที่อยู่ใกล้กับภูเขาเนี่ยก็จะไปตัดไม้ทําลายป่าเพื่อที่เอาไม้มาขายและซื้อข้าวกินหรือไม่ก็ต้องให้ลูกไปขายแรงงานที่กรุงเทพเพอะฉะนั้นข้าวเนี่ยคือความมั่นคงของชาตินะชีวิตที่ลงตัวบนสภาพพออยู่พอกินก่อผลไม่เพียงเรื่องของปากท้องเท่านั้นแม้วิถีชีวิตก็ดูจะมีการเปลี่ยนแปลงคนไปทํางานที่กรุงเทพเนี่ยถ้ามาเปรียบเทียบถ้ามาทําบ้านเรานี่ร่ํารวยครับ สมัยก่อนผมไม่เป็นจับกังนี่จะเหนื่อยไม่ได้ถ้าเหนื่อยเขาไล่เลิกเลยแม้แต่เดี๋ยวนี้นะครับเดที่ยี่สิามนี่อูกันดาเลเซโทสวาซิแลนดและก็จะมาพวกแอฟริกานะจะมาเอาโครงการที่ดีใหม่ไปทําที่ประเทศเขาจากเส้นทางชีวิตที่เคยมุ่งปลูกข้าวเพื่อขายความสัมพันธ์ระหว่างชาวนากับพื้นดินจึงเป็นเพียงหน้าที่ของการปักดำและเก็บเกี่ยวปล่อยภาระเลี้ยงดูพืชผลไว้กับฝนฟ้า และปุ๋ยเคมีแต่เส้นทางของแนวพระราชดำริทฤษฎีใหม่ผูกพันเกษตรกรเข้ากับพืชพันธุ์ธัญญาหารและสัตว์เลี้ยงความกังวลถึงรายได้จากการขายข้าวยามสิ้นปีหมดไปเพราะเรียวใบสีเขียวที่เห็นเป็นหลักประกรันความพอกินของครอบครัวตลอดปีหน้าพืชผักหลากหลายชนิด เต็มใจให้ผลผลิตที่พอเลี้ยงตัวและไม่แน่มันอาจนำไรายได้เพิ่มเติมมาให้ก็ได้สระเล็กๆได้อาศัยร่มไม้ใหญ่ที่ปลูกไว้เก็บผลบรรเทาเปลวแดดแรงของฤดูแล้งไม่ให้ต้องระเหยไปมากนักนี่คือชีวิตใหม่บนผืนดินที่อบอุ่นไปด้วยการให้และการพึ่งพาซึ่งกันเป็นแผนภูมิชีวิตที่เป็นสุขอย่างยั่งยืนซึ่งพระเจ้าแผ่นดิน พระราชทานให้แก่ชาวนาที่ยากจนมีครับผมมีความสุขครับมาก็โอ้ผมมานอนที่นาผมก็ดูนกดูอะไรมาจี้จอกจอกนก็มีความชื่นใจครับที่นาถ้าไม่มีอะไรต่างๆทั้งโลกไม่อยากมาเลยครับไม่มีสิ่งที่ดึงดูดใจผมไม่อยากมารู้สึกอิ่มใจครับ <laughs> ยิ้มใจผมว่าไม่อดไม่อดกินไม,ไม่อดไม่อยากปลาก็ไม่อดนาก็มีข้าวเราไม่มีเงินสักบาทเดียวเราก็อยู่ได้นะครับแล้ไม่อดตายอยู่แล้วครับตามที่สิ้นใหม่ของนายหลวงครับเรามีปลากินมีข้าวทานมีผักที่ปลอดสารพิษท,ที่ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายของเรานะครับสภาพที่พ้นความกังวลของการพออยู่พอกิน ทำให้เกษตรกรหลายคนเรียนรู้ที่จะวางแผนการขายผลผลิตส่วนเกินเรียนรู้ที่จะร่วมกันคิดร่วมกันทำกับเพื่อนร่วมหมู่บ้านความสมัคีีก่อตัวขึ้นโดยธรรมชาติในหมู่เกษตรกรทฤษฎีใหม่มันจะต้องแก้โดยหลักการใช้เวลาโดยทำแต่น้อยอย่าทำมากทำแต่น้อยอย่าทำมากแล้วที่สุดก็ทำหลายๆอย่างให้มีความไร้หลากลงไป วันนี้เอาชนิดนี้มาขายวันพรุ่งนี้เอาชิ้นี้มาขายวันต่อไปเช่นมาขายมันนึงจะรอดยังยังว่าจะเลี่ยงกบีนเนาะยามธรรมชาติมันป่ามันกบมันมีเห่าเอาออกแต่มันมันถูกมันลขายไปได้ถ้าเฮานี่มีแผนว่ากบคอยต้องเอาออกความตีมันนี่หนาวหลังจากนั่นเฮาจะได้ขายดีกิโลตั้งร้อยใหญ่แล้วพอสถานะดีขึ้นนะครับได้รอบๆอาจจะมีงาน ใกล้แหล่งลโรงงานงต่างๆเนี่ยนะก็อาจจะเปลี่ยนเป็นไม้ยืนต้นนะนะแล้วก็ไปร่วมกันเป็นสากลนะคือร่วมทุนกันขายก็ไปขายรวมกันที่สากรแทน่